เราก็เล่นดนตรีตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้วด้วยครับ ก็คือชอบมาตั้งแต่เด็กๆ ถ้าจะเริ่มจริงๆก็คือตั้งแต่ ประถมประมาณป.5 ป.6 16 ย่าง 17 ครับ ที่ตามแม่มาอยู่นี้
ก็โตแล้ว
ครับ
ตามแม่มาอยู่ด้วยความสมัครใจหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่ครับ ไม่เลย ตั้งแต่ยังเรียนอยู่ก็คือออกงานอะไรเราก็ติดเพื่อนด้วย เล่นดนตรีด้วย ระหว่างเรียนภาษาเราก็มีเรียนพิเศษด้วย ตอนนั้นก็คือเรียนกีตาร์ครับรู้สึกว่าจะสอบไป3 ครั้ง 3 ปี ปีละครั้งครับ ลองสอบเข้าโรงเรียนดนตรีก็
ได้ปีที่
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลย
<laughs> ไม่ได้ที่จริงตั้งแต่อยู่กับแม่เด็กๆก็แม่ก็ให้ไปทำงานกับแม่แล้วทำความสะอาด นี่ครับ
ที่โรงแรมหรือโรงงาน
ที่โรงงานครับเป็นโรงงานครับ เริ่มต้นจริงๆเข้าวงการกับวงไทยก็คือวงโฮเซล คือ ไปขอสัญชาติไว้แล้วผมไปบวชพอไปบวชข่าวแจ้งมาว่า พาสปอร์ตเรื่องผ่านแล้วนะอะไรเงี้ย ก็เธอต้องกลับมาเซ็น รับ กลับมาอยู่ที่รับสัญชาติไปอยู่ไอซ์แลนด์ก่อน1 ปีก็ใช้ชีวิตกับแฟนที่นั่น1 ปี ก็ทำงานซูเปอร์มาร์เก็ตครับ
อันนี้ว่าทำที่ใบหยกทำหน้าที่อะไรคะ
ก็เป็นผู้ช่วยกุ๊กล้างจานด้วยเตรียม
ส่วนผสม
ผักให้เชฟใช่ครับ หั่นผักล้างจาน พอร้านเปิดก็ จะล้างจานจนงานเลิกครับ
ก็คงอาจจะได้ผ่านตากันแล้วนะคะเมื่อก่อนนี้ก็คือเป็ดน้อยเมโลดี้
ครับ เป็น ครับผมที่มาก็คงมาจาก ผมชอบเรียกเขาเรียกอะไรครับฉายาแฟนว่าเป็ดน้อยอะไรเงี้ย
ก็หันใส่หน้าพอตกแรงลงมา เห็นแต่พา กันเที่ยว
เปลี่ยนชื่อมาเป็นทองไทย
ว่าแม่ผมชื่อทองพูน
จ้ะ
แต่ถ้าจะไปตั้งชื่อวงว่าวงทองพูนผมก็ว่าเอ๊ะ มันจะแปลกๆมันจะเฉยๆแล้วก็เลยแบบมันเป็นวงไทยใช่ไหมยิ่งอยู่ที่ต่างประเทศยุโรปด้วย
โอ้เล่นเพลงอะไรเนาะ อ๋อก็จะได้เป็น
ก็เอาความเป็นไทยมาด้วยอย่างนี้บอกว่าครับก็เลยเป็นทองไทยใจจะไปเรียนต่อครับ
เอกลักษณ์ ค่ะ
ก็คือสาย ทาง support ด้านดนตรีก็คือเป็นทางเทคนิคมากกว่า เป็นทางระบบ แสงสีเสียงอย่างนี้ก็เลยได้ไปเรียนต่อช่วงนั้น การ mix เสียงหรือว่าการผสมเสียงก็เหมือนทำอาหารว่า มันก็มี เครื่องปรุงมาหมดแล้วแหละมีพริกมีข่าตะไคร้ทุกทำต้มยำอย่างนี้ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราต้อง
หิวเลย <laughs>
<laughs> ก็คือต้มยำเนี่ยเราจะเอามาปรุงยังไงให้มันอร่อยกลมกล่อม เหมือนที่คนกินชอบครับมันก็ต้องทำเพื่อที่จะทำให้คนฟังเขามีความสุขกับเสียงที่ได้ยินครับเรียนก็ ใช้เวลาประมาณ3 ปีครับที่ว่ามาถูกทางแล้วครับรอบนี้ครับ
ค้าขายกำไรลูกหลานช่างงาน รัฐบาลผู้น่าสงสารต้องไปโรงงานของรัฐบาลเวียงจันทร์
เห็นแล้วบางทีบางงานอ่ะทั้งดูแลเครื่องเสียงเลยแล้ววิ่งไปร้องแล้วก็ต้องกลับมาอะไรวิ่งไปวิ่งมาอะไรอย่างนี้
ครับ <laughs> ครับ ประหยัดงบครับประหยัดงบ
จัดให้เลยเพลงต่อไปจีหอยเนาะพี่ฝนเนาะ เฮ้ยคนจนก็ทุบไม่เต็มแต่ใจไม่เข้มทำงานเข้มแข็ง
อะไรที่ชอบเล่นมากที่สุดในเครื่องดนตรี
ก็คือณตอนนี้ก็เป็นกีตาร์นะครับ ก่อนนอนคืนนี้โทรบอกพี่ว่ารักหรือยัง ผมเป็นคนชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับ
เอาพลังหรือเอากำลังใจอะไรตอนนั้นน่ะ งานซึ่งมันจะต้องแบบเก็บแล้วมันล้าแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เอามาจากไหน
ถ้าเราทำในสิ่งที่เราชอบครับ เราก็จะไม่รู้สึกว่ามันเหนื่อยกับตอนที่จะต้องไปเก็บอะไรเงี้ย เราก็จะสนุกไปกับมันครับ ก็อย่าท้อครับทำไปเรื่อยๆ ก็คือทำ บางทีเราอาจจะยังไม่เจอสิ่งที่เราชอบหรือทางที่เรา ทำได้ครับก็ให้ทำไปหลายๆอย่างครับไม่มีคำว่าสาย เกินไปจนกว่า เราจะ หมดลมหายใจพูดอย่างนั้นครับ <laughs> สักวันหนึ่งเราจะเจอสิ่งที่เราชอบ
<laughs>
ที่ตามมาตรงนี้ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำครับได้มาเจอ ได้เปิดโลกของตัวเองได้มาเจออะไรใหม่ๆที่นี่ครับ ก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าถ้าหากว่าผมไม่ได้มาอยู่ที่นี่ แล้วอยู่ที่เมืองไทยชีวิตผมจะเป็นยังไง แล้วในจุดที่ดีก็คือได้ตามแม่มาอยู่จนถึงทุกวันนี้เราก็ มีโอกาสได้ดูแลแม่ด้วยได้อยู่กับแม่อย่างนี้ครับ ผมทำอะไรเขาก็ทำด้วย ครับ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะจะคอยแบบว่าผลักดันเขาให้กำลังใจอยู่ข้างๆไปตลอด
เออ ให้กำลังใจ ช่วยยก
ช่วยยกของ
ลังช่วยยกนู่นนี่อะไรด้วยไปด้วยกันก็
ใช่
เจอกันในโปรแกรม สมัยนั้นมันจะมีโปรแกรมแชทโปรแกรมหนึ่งที่ว่า
โปรแกรมแบบ ใช่ อืม
สามารถคนที่อยู่ต่างแดนหรือว่าคนไทยหรือว่า ที่ไหนก็ได้
มาคุยกัน
ใช่ค่ะว่าเป็น
ครับครับ
อ๋อ
ดีเจแล้วก็แบบพูดแบบโอ้เสียงเพราะจังเลย ชอบเสียงอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ค่ะพอมาเจอกันก็มาอยู่ที่เนเธอร์แลนด์นี่ด้วยกัน
ค่ะ